ข้อนี้สำคัญมากก็คือลดน้ำหนัก การที่เรามีคอเลสเตอรอลที่สูง ส่วนใหญ่แล้วมักจะเจอในคนที่มีปัญหาเรื่องของน้ำหนักตัวด้วย แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นทุกคนนะคะ แต่ว่าในคนที่มีปัญหาเรื่องของคอเลสเตอรอลเนี่ยควรที่จะควบคุมน้ำหนักให้มันอยู่ในเกณฑ์แค่ 5% เนี่ยมันก็ทำให้ผลเลือดดีแล้วนะ วันนี้เราคุยกันในเรื่องของ 13 เทคนิคในการที่เราจะลดคอเลสเตอรอล แต่ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนนะว่าถ้าค่าปกติโดยทั่วๆไปคอเลสเตอรอลเนี่ยนะเขาจะนับอยู่ที่แบบไม่เกิน 200 อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเอาคอเลสเตอรอลแบบต่ำกว่า 200 อยู่ตลอดเวลาไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะมีค่าคอเลสเตอรอล 200 กว่าแล้วก็ไม่ได้เป็นจุดตัวเลขที่แบบจะต้องกังวลด้วยซ้ำนะคะ ประเด็นก็คือเราควรที่จะดูสัดส่วนเบื้องต้นผลเลือดของเรา แล้วสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของคอเลสเตอรอลมันเริ่มสูงขึ้นมาแล้วมีแนวโน้มว่ามันน่าจะของจริงล่ะ คืออะไรก็คือค่าไตรกลีเซอไรด์หาร HDL เนี่ยเฮ้ยมันนั้นมากกว่า 2 เนาะแล้วก็ค่าคอเลสเตอรอลเนี่ยสูงกว่า 200 หรือค่า LDL คอเลสเตอรอลก็สูงเกิน 120 เข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งไอตัวเนี้ยไม่ค่อยดีแล้วตัวเลขไม่ค่อยสวยละนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยต้องมาตั้งใจฟังอ่ะอย่างแรกเลยจ้ะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลสูง เราจะต้องรู้จักว่าอาหารอะไรที่มันเป็นไขมันดีกับไขมันเลว และจำกัดการกินไขมันอิ่มตัวนะจ๊ะ อะไรคือไขมันอิ่มตัวก็อย่างเช่น ไขมันสัตว์หมูสามชั้น แล้วก็พวกผลิตภัณฑ์จากสัตว์นมเนย ต่อมา อันที่ 2 ใช้ฝ่ามือคำนวณอาหาร ทีนี้ข้อ 3 เวลาที่เราจะเลือกกินผักผลไม้ที่มันหลากหลาย มันจะมีพวกพฤกษเคมี มีวิตามิน มีเกลือแร่นะ แล้วก็มีพวกสาร antioxidant อย่างเงี้ยนะสำคัญก็คือว่าการที่เราอ่ะจะคุมในเรื่องของคอเลสเตอรอลในร่างกายได้เนี่ยนะ มันจะต้องลด total cholesterol เนี่ยก็คือ LDL cholesterol ใช่ไหมก็คือตัวพวก antioxidant ทั้งหลายเนี่ย มันมักจะให้ประโยชน์ในเรื่องของการลด LDL cholesterol เพราะตัวนี้มันจะก่อให้เกิดพวกการอักเสบได้ๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็เอา antioxidant ไปสู้มันนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือว่าในการกินผักผลไม้ที่หลากหลาย มันจะให้ไฟเบอร์ ซึ่งไฟเบอร์พวกนี้เนี่ยมันก็จะจับเอาคอเลสเตอรอลส่วนเกินที่แบบมันมีเยอะเกินไป เวลาที่ร่างกายเราใช้ไปแล้วมันกำจัดทิ้งออกไปแบบนี้นะ การกินแบบนี้ก็จะช่วย ลดเรื่องของความดันลงด้วย ข้อ 4 อันนี้สำคัญมาก แล้วหลายคนเข้าใจผิดนะ ก็คือจงกินโอเมก้า 3 จ้า เน้นเป็น fish oil กันเนาะ เพราะว่าโอเมก้า 3 มันมีทั้งในพืชและในสัตว์ถ้าเกิดว่าเป็นในพืชเนี่ย มันจะเป็นโอเมก้า 3 ชนิด ALA นะคะ มันก็จะมีฤทธิ์ในเรื่องของ antioxidant อะไรใด ๆ ได้ แต่ว่าเราต้องการฤทธิ์เขาเรียกว่า anti inflammatory นะ ก็คือต้านการอักเสบ เพราะใน fish oil มันจะมี EPA ตัวนี้แหละนะคะ ที่ต้านการอักเสบ แล้วก็มี DHA ซึ่ง EPA DHA มันเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้โอเมก้า 3 เนี่ย เรากินจากปลาทะเลน้ำลึกได้นะคะ ปลาที่มีไขมันสูง เช่น ปลาแซลมอนทูน่า ปลาเทราต์ปลาซาดีน พวกนี้นะคะ ต่อมาข้อที่ 5 ก็คือให้กินมื้อเช้านะจ๊ะ มื้อเช้าเราควรเริ่มด้วยโปรตีน ถ้ากินก็คือเป็น good carb แหละนะข้อที่ 6 กินถั่ว nuts นี่แหละนะคะ กินแค่อุ้งมือเรานะ นอกจากอร่อยแล้วนะมันเป็นไขมันดีนะ มันทำให้เราอิ่มนาน ไม่งั้นมันก็จะไปลด LDL ได้ แล้วก็ไปเพิ่ม HDL ได้นะ อันนี้ก็คือแนะนำนะไม่เกลือละกันเนาะ และก็ไม่ช็อกโกแลต แล้วก็ไม่เคลือบน้ำตาล ต่อมาข้อ 7 ก็คือให้ใช้ไขมันที่เลี่ยงไขมันอิ่มตัวเลย แล้วก็ให้ใช้พวกของไขมันที่มันเพิ่ม HDL ได้นะคะ ก็อย่างเช่นพวกเขาเรียก unsaturated ไขมันไม่อิ่มตัว แต่ไขมันไม่อิ่มตัวก็ไม่ได้แปลว่าทุกชนิดกินได้ก็ไม่ใช่นะคะ เลี่ยงน้ำมันพืช เอาง่ายๆก็คืองดของทอดทั้งหลายไปเลยมาพูดถึงรายละเอียดในเรื่องของการกิน อันนี้สำคัญนะ ใครที่อยากลดคอเลสเตอรอลนะคะ ก็ให้กิน good carb เพิ่มเข้าไปค่ะ มันจะช่วยลด LDL คอเลสเตอรอลลงมา เช่นอะไรบ้าง พวกธัญพืชข้าวกล้อง ควิโนวา โฮลวีตทั้งหลาย มันจะมีไฟเบอร์อยู่สูงนะคะ แล้วก็ช่วยลดในเรื่องของคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็จะทำให้เรารู้สึกอิ่มได้นานใช่ไหมข้อ 9 มาข้อ 9 อันนี้สำคัญก็คือการมีกิจกรรมขยับร่างนะจ๊ะ ก็คือการออกกำลังกาย ต้องทำเลยนะเธอ มันจะช่วยทำให้ระบบการเผาผลาญนะ เข้าที่เข้าทาง โอเคไหมอย่างน้อย 30 นาทีนะ คูณ 5 วัน ไปต่อข้อที่ 10 นอกจากออกกำลังกายแล้วเนี่ย กิจกรรมอื่นก็สำคัญต่อในเรื่องของการลดคอเลสเตอรอลเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะการเดิน outdoor นะ เดินข้างนอกบ้าน ที่แบบอากาศบริสุทธิ์แนะนำนะเดินตอนเช้าอันนี้คือดีมากนะคะการที่เรามีกิจกรรมที่มัน active ใดๆเพิ่มขึ้นมานะกิจกรรมพวกสันทนาการพวกนี้จะช่วยมากๆเลยนะคะทีนี้เทคนิคอีกอันหนึ่งข้อ 11 ออกไปกินนอกบ้านให้แบ่งห่อกลับบ้านจ้ะอย่ากินเยอะเน้นเรื่องของต้มนึ่งย่างนะข้อที่ 12 อันนี้ก็สำคัญควรอ่านฉลากทุกครั้งให้ดูว่าส่วนประกอบอาหารเนี่ยมันมีอะไรบ้างฝึกให้ติดเป็นนิสัยดูว่าใน1 serving เนี่ยเราต้องเข้าใจคำนี้นะห่อนั้นขวดนั้นหรือถุงนั้นอะไรเงี้ยคืออะไรที่เราจะซื้อเข้ามาในถุงนั้นมันมีกี่ serving อ่ะสุดท้ายข้อนี้สำคัญมากก็คือลดน้ำหนักการที่เรามีคอเลสเตอรอลที่สูงส่วนใหญ่แล้วมักจะเจอในคนที่มีปัญหาเรื่องของน้ำหนักตัวด้วยแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นทุกคนนะคะแต่ว่าในคนที่มีปัญหาเรื่องของคอเลสเตอรอลเนี่ยควรที่จะควบคุมน้ำหนักให้มันอยู่ในเกณฑ์แค่ 5% เนี่ยมันก็ทำให้ผลเลือดดีแล้วนะโอเคนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็น 13 ข้อนะคะที่เราคุยกันวันนี้นะคะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย